และตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเตยงาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพ์จีมีสีในรายการ NavyJourneySpecial ค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะคะว่าที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีหาดสวยๆน้ำใสๆมากมายเลยค่ะ และวันนี้เราก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งหาดนะคะ ที่ไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเตยงาม
หาดเตยงามเป็นหาดที่ตั้งอยู่ที่อ่าวนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และอยู่ภายในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนั่นเองค่ะ ซึ่งหาดเตยงามนอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์อีกด้วย ที่หาดเตยงามนะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ เช่น การขึ้นเรือท้องกระจก การดำน้ำดูปะการัง และมีที่ให้เช่าเสื่อเก้าอี้ชายหาด ห่วงยาง เรือคายัก รวมถึงการให้บริการนั่งรถรางชมวิวสวยๆของอ่าวนาวิกโยธินด้วยค่ะ
และนี่นะคะก็คืออนุสาวรีย์ทหารนาวิกโยธินค่ะที่ได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงผู้ที่ได้เสียชีวิตในการรบเยี่ยงทหารนาวิกโยธินค่ะ
อนุสาวรีย์ทหารนาวิกโยธิน เป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้น เพื่อระลึกถึงเพื่อนทหารนาวิกโยธินที่ได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อป้องกันอริราชศัตรูภายนอกประเทศ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ และความสงบสุขของราษฎร ตั้งอยู่ที่บริเวณหาดเตยงามอ่าวนาวิกโยธิน แห่งนี้นั่นเองค่ะ อนุสรณ์สถานนาวิกโยธินนะคะ ก็ยังเป็นที่สำหรับบรรจุอัฐิหรือว่ากระดูกของทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการรบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ใกล้ๆกันก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ทหารนาวิกโยธิน ที่ได้รวบรวมเรื่องราวของทหารนาวิกโยธินไว้มาตั้งแต่ครั้งแรกเริ่ม ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันค่ะ
และอย่างที่เราได้เกริ่นกันไปข้างต้นนะคะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะ และตรงนี้นะคะเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงแล่นเรือใบประเภทโอเค ชื่อว่าเวคาด้วยพระองค์เองเพียงพระองค์เดียวค่ะ จากพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มายังหาดเตยงามอ่าวนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ ระยะทาง 60 ไมล์ทะเล ใช้เวลากว่า 17 ชั่วโมงค่ะ และพระองค์ก็ได้ทรงฉลองพระองค์ในชุดสนามทหารนาวิกโยธินนะคะ แล้วก็ได้ทรงนำธงราชนาวิกโยธินที่พระองค์นำติดมาด้วย ปักลงไปบนก้อนหินใหญ่ที่หาดเตยงามแห่งนี้นั่นเองค่ะ และก็ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยไว้เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นเกียรติประวัติแก่กองทัพเรือสืบไปค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าว เส้นทางจากหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มายังหาดเตยงาม สำหรับการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าว ในมหกรรมเรือใบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งก็เป็นการตามรอยประวัติศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
และอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือคาเฟ่อเมซอนสาขาฐานทัพเรือสัตหีบที่อยู่ไม่ไกลจากหาดเตยงามเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่า สาขานี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสาขาที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหาดเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ณที่แห่งนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ในวันหยุดนี้ขอฝากหาดเตยงามนะคะ ไว้เป็นหนึ่งใน list การท่องเที่ยวของคุณผู้ชมกันค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนฝากทุกท่านติดตามค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ